<coughs> มีประเด็นอะไรนะ อ่า มีประเด็น มีประเด็น อ่า อีกประเด็นหนึ่งเนาะ อีกประเด็นหนึ่งนะคะ ท่านที่บอกว่า มีคอมเมนต์เก็บไว้แล้ว เก็บไว้แล้วจะเก็บไว้แล้ว เออ นะ คอมเมนต์ที่บอกว่า อ่า ไอสำหรับ อ่า เจ้าของ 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 อ่า สคสนะคะ เจ้าของสคสเออที่บอกว่ามีตัวจริงอะไรน่ะ ของเขาก็จริงเหมือนกันนะ ของเขาก็มีเอ่อเขาเขาก็จริงเหมือนกัน โดยใครมายืนยันนะคะอ่าโดย อ่า คนใส่หน้ากากนะ มายืนยันคอมเมนต์นะคะ ว่าของเราอ่ะแน่นอนของเราน่ะจริง แล้วก็มีมีอะไร มีใบเสร็จด้วยนะคะ ใบเสร็จอะไรคะ ขอถามหน่อย อยากเห็นจังเลยใบเสร็จอะใบเสร็จอะไร นะ เออ จะบอกว่าใบเสร็จไปขอคัดเหรอคะ อืม เอามาโชว์หน่อยนะ หรือว่าใบเสร็จเก็บค่าเหล้าหรือว่าใบเสร็จเก็บค่าอาหาร ใบเสร็จอะไรอะเต้ เต้มีใบเสร็จอะไรเหรอจ๊ะ เออ ถามเนี่ยจ้า เออ โอ้ยอยากเห็นใบเสร็จละอยากเห็นใบเสร็จได้บัดที่นี่นั่นน่ะ อืม ค่ะ ใบเสร็จอะไรเหรอ เออ จะบอกว่าแบบเป็นใบเสร็จที่ไปขอคัดสคเหรอคะเดี๋ยวอยากดูจังเลยค่ะ เอ๊ะในประวัติในการขอคัดทำไมไม่มีคนอื่นนะ เออ <laughs> ใบเสร็จค่าถ่ายเอกสาร <laughs> โอ้ยบาทสองบาทเขาก็เอาสตีใบเสร็จนั่นบอก โอ้ยนะ อืม เอามาโชว์ให้ดูด้วยนะ ใบเสร็จนะ เออ นะ <laughs> ว่าเป็นใบเสร็จอะไร อุ้ยใบเสร็จค่าอาหารค่าเหล้าหรือเปล่าวะ เออ นะ <laughs> ใบเสร็จค่าโรงแรมหรือเปล่า <laughs> จักใบเสร็จ ฉันมีใบเสร็จค่ะ นะคะ อืม มีก็เอามาโซ่ค่ะ เออ ใบเสร็จค่าปั๊ม <laughs> มีใบเสร็จอีหยังมีใบเสร็จแล้วไง ใบเสร็จแล้วทำไม เออ ใบเสร็จอะไรเหรอคะ <laughs> ใบเสร็จ อ๋อ ใบเสร็จเขาซื้ออะไรมา อืม เขาถึงได้ใบเสร็จใช่ไหม พี่วายสิมา สิว่าให้กูดิ้นสติ กูไปเสกมาหมดแล้ว เออ นะ อืม สู้ยังบ่จักยังบ่หูอิหยังอยู่เดี๋ยวนี้นั่นน่ะ เออ <laughs> เออ กูไปเช็คมาหมดแล้ว เออ ใบเสร็จอะไรจ๊ะ อืม ใบเสร็จอะไร อืม นะ อยากถาม อ้าว มีใบเสร็จแล้วเอ้ยโอ้ยสนับสนุนกันใหญ่เลยนะ กูไม่ได้ตื่นไม่ได้ตื่นจ้ะนะ <laughs> ไม่ได้ตื่นเลย พูดออกมาเยอะๆเอาใบเสร็จออกมาให้กูดูหน่อยนะลาเต้นะอืมเอาใบเสร็จมาให้กูดูด้วยนะเออนะ เออว่ะ จะได้รู้เออใบสงสัยจะเป็นใบเสร็จ อ่าจาก จากอ่าหน้าที่พลเมืองหน้าที่พลเมืองดีใช่ไหมอืมที่มึงจะสื่อเนี่ยคือใบเสร็จจากหน้าที่พลเมืองดีในการไปขอคัดสคสกูใช่ไหมหรือยังไง อืม นะออกวันไหนล่ะเต้ เออวันที่เท่าไหร่ล่ะเต้ ใบในใบเสร็จอะเออหัวใบเสร็จมันเขียนว่าอะไรล่ะเต้ใบเสร็จเกี่ยวกับอะไรโอ้ยอยากเห็นจังเลยอ่ะอยากเห็นจังเลยนะอืมอยากเห็นมากๆเลยนะใบเสร็จนี่ยังจ๊ะ อาจจะเอาใบเสร็จมามาข่มกูเหรอเออจะเอาใบเสร็จมาข่มกูเหรอใบเสร็จอีหยังคะ ถามก่อน อืม นะเกี่ยวอะไรเกี่ยวอะไรกับการที่การที่มีการที่มีเอกสาร ของส่วนตัวของคนอื่นไปอยู่กับตัวเองมันเกี่ยวอะไรกับใบเสร็จคะอืมมันยิ่งทำให้มัดแน่นนะนะ วิคุณเป็นใครทำไมได้เออได้ไปคัดของของของคนอื่น อือไปคัดได้ยังไง ใช่ไหมเออเขียนว่าชั่วคราว <laughs> ชั่วคราวสองร้อยอืมค้างคืนสามร้อยห้าสิบ <laughs> ใช่ไหม เออชั่วคราวสองร้อยห้ามเกินสองชั่วโมงอืม <laughs> ค้างคืนสามร้อยห้าสิบ ขอบคุณพี่เรืองฤทธิ์ <laughs> แมนบอกเออ มันมีใบเสร็จด้วยเหรอ <laughs> มีใบเสร็จน้ำเนาะอืมค่ะโอ้ยนะอืม <coughs> ใบเสร็จ ค่ะป้าโถอืมณวันนี้ณวันนี้ก็ยังยังจะโอ้โห นะอืมกูจะบอกเลยนะอืมแต่ละคนนะถ้าอยากรู้ว่าใครจริงใครปลอมอ่ะก็นัดกันมาค่ะ แค่นั้นเองไม่ได้ยากเลยจะมาให้กูเปิดอยู่อยู่หน้าช่องแบบนี้แล้วกูเปิดแล้วกูจะได้อะไร กูได้อะไร ไม่มี <laughs> ไม่มีใช่ไหมอืมเราจะต้องไปเปิดและทำข้อตกลงกันค่ะนะทำข้อตกลงในการที่จะเปิดเอกสารนะคะอืมนะเออนัดมานัดมาเลยนะ เออเห็นว่ามีใบเสร็จก็เอามาด้วยนะอืมเอาใบเสร็จมาด้วย เอาอะไรล่ะสคสอ่ะสคสที่มีประทับปะสแตมป์คำว่าไม่น่าเชื่อถืออ่ะ เออแล้วก็อยู่ในเขตป่าสงวนตัวนั้นอ่ะอืม เออ เอามาด้วย ว่าใครจริงใครปลอมพี่น้องไม่อยากรู้เหรอคะทุกคนอยากรู้ไหมอยากรู้กดหนึ่งเข้ามาค่ะเออว่าใครจริงใครปลอมถ้าอยากรู้อะไรไปเร่งรัดให้เขานัดค่ะไปเร่งรัดให้เขานัดมาค่ะอืมนะเพราะหนูจะเปิด เขาเรียกอะไร เปิดเอ่อต่อหน้า ต่อหน้า อ่าเขาเรียกว่าเปิดต่อหน้า เขาเรียกสักขีพยานหลายๆคนค่ะอืม ขอบคุณค่ะนะมีแต่คนอยากรู้เห็นไหมเป็นเรื่องที่สังคมอยากรู้สังคมต้องการรู้มากเลยเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เป็นเรื่องของเด็กๆอ่าเป็นเรื่องไร้สาระนะคะท่าน คนเนี่ยเป็นพันคนเนี่ยเขาอยากรู้กันหมดเลยมันไม่ใช่เรื่องเด็กน้อยมันไม่ใช่เรื่องไร้สาระอย่างที่ท่านพูดนะคะ เออ <laughs> เออเอาแบบนี้แล้วกันนะไหนๆน่ะเห็นบอกว่าเห็นบอกว่าจะว่าง จะไปด้วยตัวเองในวันที่เอ่อในวันเอ่อมีนัดอ่าอะไรนะ ตักไข่อ่ะใช่ไหมหนูจะไปเจอวันนั้นก็ได้ค่ะพอดีเลยคนก็ไปเยอะอืมยูทูบเบอร์ก็ไปเยอะ เอฟ ซี ก็ไปนะเออไปเจอกันวันนั้นเลยค่ะ อันนี้หนูไปจริงนะ อืม ไหนๆเราก็จะไปให้กำลังใจอยู่แล้วก็เจอกันเลยค่ะวันนั้นเอาเอกสารไปด้วยนะคะอืมอย่าบอกนะพอถึงวันไม่ได้เอาเอกสารมาอ่า ไม่ได้นะคะท่านอืมนะ เอา เอาเออคนไปเยอะๆใช่ค่ะนะอืม อูอยากอยากพบมากเลยเออไหนของจริงไหนของจริงถ้าอยากรู้นัดวันมาค่ะ ไม่ได้ยากเลยค่ะ เอ๊ะแต่รู้สึกว่าคิวจะแน่นมากเลยนะช่วงนี้เนาะเดี๋ยวต้องไปโคราชเดี๋ยวต้องไปกรุงเทพแล้วก็ตีรถกลับมานครพนมแล้วก็จะไปบุรีรัมย์อืม <laughs> สิว่างมือใดคะ <laughs> มันบอกไม่ไปแล้วเหรอ วาย ทำไมล่ะ ว้าวเร็วบ่ท่านไหนบอกบ่ได้ข้ามคืนเนาะเออเพิ่งพูดเมื่อคืนนี่เองข้ามมาอีกมือนึงนี่บ่ว่างซะแล้วเหรอไม่ไปแล้วเหรอคะเกิดอะไรขึ้นอืมค่ะ ค่ะไปเกิดอะไรขึ้นคะ ไม่ไปแล้วเหรอคะใครได้ยินมาบ้างนี่ หนูยังไม่ได้ยินนะ เขาอาจจะไปก็ได้เขาอยากจะเห็นของจริงไงเห็นถามหาว่าของจริงอยู่ไหน ของแท้อยู่ใสของแท้อยู่ใสอืม ไปโคราช <laughs> ไปตีหม้อตีหม้ออย่าง เออตีตีหม้ออะไร เอออย่าตีร้ายหม้อนั่นนะมันเสียงดังน่ารำคาญเออพี่คนนิรนามสวัสดีค่ะ <laughs> เออ เอออย่าตีไรหม้อนะมันเสียงดังอืมนะ <laughs> มันน่ารำคาญค่ะ